เป็นวัดเยอะๆวัดเก่าอะ วันนี้เจอกันเลยแสนดีไปด้วยใครอยากเจอแสนดี ไปเจอกันนะ
เป็นดีใส่ชุดจุนยาย
ใช่แสนดีใส่ชุดจุนยายไปสีเขียว ตานีเลยแหละตานีน้อย สวัสดีพี่ๆนะจ๊ะ ปีนี้มาสมุทรสาครบ้างไหมอุ๊ยเดี๋ยวจะมีไปวันที่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลย
ที่เอ่อนิคมสมุทรสาครค่ะนิคมสมุทรสาครซอยสิบห้าจันเพชร พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งจ้ะ เจอกันเลย
ไม่เอากี่โมงนะ
ออกห้าโมง
นี่กี่โมงแล้ว
อ่าสี่โมงจ้ะ
โอเค
หนูหิวขนมใจจะขาด
ปะตุ่มเด่ง
เดี๋ยวประธานไปเข้าห้องน้ำเสร็จอะแล้วค่อยเปลี่ยน
คอ
ขอยี่สิบบาท
ได้
ขอสักสองล้านได้ไหม
ไหม สองร้านค่ะ
ถ้าได้สักสองล้านบาท
อ๋อ วันนี้เป็นวะอ่าวันนี้เป็นงานของเอ่อกรมศิลปากรจ้ะ หน้าวัดพระรามวัดอะไรอะวัดชัยวัฒนารามจ้ะ คือวัดพระรามไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ้าว อ่านสิ งานอะไรวะเนี่ยอ้าวไม่ใช่ของ
เก็บเลยนะข้างหัว
ได้เก็บไปเลย
เดี๋ยวรำคาญอีก เดี๋ยวก็มาแอบเก็บ
วัดในละครพี่เปาพาเที่ยวอยุธยา ได้เลยพี่เปาก็ ไปบ่อยนะ หน้าวัดพระราม อืมอืมอืม ปอดเราแข็งกันหมดแล้วแหละพวกเรา
อืม
นี่เนี่ย
เออไม่เคยใส่อันนั้นอะแมส
ไม่เหรอ
อะไรแม่ ใส่บ้าง
แล้วเราแล้วเรา
ดมมา
ขึ้นกี่โมงนะ
ขึ้น หนึ่งทุ่มครึ่ง
ร่วงเลย
หืม
ร่วงเลยทันที
หนึ่งทุ่มครึ่งนะจ๊ะ วันนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง
แล้วทันทีจะกลับบ้านกี่โมง
วันนี้ศิลปินเยอะด้วยพี่พลพลก็ไปพี่อิอิสระพงศ์ก็ไปใบเฟิร์นก็ไปแล้วก็มีเอ่อนักร้อง จากอะไรนะรายการนะ Golden Song
อืม
นี่คือพี่สอนเรียนที่นู่นเลยใช่ไหม
น้องพิงพิง
พี่สอดเดี๋ยวมานี่แหละเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลย
นี่พี่อิด
เราไปพร้อมกันทำไม
อ่ะ
ก็ไปคนละครั้งไม่ใช่
เออ ก็ตามๆกันไปนะ
ไม่อะ
ไม่
<laughs> ไม่ตาม
ตามกันทำไม
<laughs> ไปก่อน อ๋ออะไรกระเด็นวะ มันกระเด็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เออ
คุณพ่อแกล้งทำไม
มันมอแกล้งแสนดีอีกแล้วอ่ะ
เล่นตรงไหนเล่น
อย่ามา ตรงนี้เป็นเขตอันตราย
เออแสนดีออกไปก่อนไป
แต่นี่ไม่อะไร
<laughs> ขอโทษ
คือทำคะแนนเลยอะแบบว่ารีบทำคะแนนแม่ไล่แล้ว
เออใช่พ่อเนี่ยร้าย พ่อเนี่ยร้ายกาจนะ อุ้ยเมื่อเช้าเขางี้นะเว้ยแบบไม่รู้เอาคำนี้มาจากไหน Daddy วู้อยู่ๆก็ Daddy
ใครสอน
ใครสอน แล้วแต่วันเลย Daddy โอ้ใครสอนมา
ใครสอนเออ
อืม อุ๊ยช่างท้องร้องแล้วจ้ะ
ช่างมีกฎอยู่ในท้องเยอะไปหน่อย
กดเกิน <laughs> เอ๊ะอะไร ปลาที่ให้พ่อพานอะนกมากินทุกวัน
ใช่เหรอ สรุปจะได้บุญหรือได้บาป
<laughs> นั่นแหละดิ พ่อพานบอกนกมาจ้องกินทุกวันเลยอะ อ๋อปริญญาเวอร์ไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปแต่เห็นอยู่แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก ที่ไหนนะสองพี่น้องใช่ไหมคะ
เออ
อืม
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่จริง แม่เปาสวยจังอูขอบคุณค่ะ นี่ขนาดเพิ่งลงรองพื้นนะเนี่ย สวยเพราะฟิลเตอร์ อย่าได้เอาฟิลเตอร์ออก ฟิลเตอร์อย่าหลุดนะ <laughs> ทั้งคู่เลยนะ ถ้าเกิดหลุดนี่
อย่าอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะขอร้องอะไรก็ได้อ่ะอย่าหลุด
<laughs> ทั้งคู่เลย
ได้โปรดในโลกนี้ฟิลเตอร์อย่าหายไป
เนี่ยเหรอ ขอยี่สิบบาทได้ไหม ถ้าได้สักยี่สิบบาท จะร้อง อันนี้ที่เราไปทำหักกันอะมันเหลวเลยอะจากที่เป็นก้อนๆอะเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม สวัสดีค่ะ แซนดี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืมอ่ะ แต่งหน้าไหมคะ อุ้ยพ่อ พ่อหน้าแจ่มมาก
พ่อหน้าคือแบบว่าสาวมากอ่ะออกออกแต๋วเลยอ่ะ
<laughs> ฟิลเตอร์มาก <laughs> ออกหวานอะ
คือรู้ว่าเราอ่ะใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
<laughs>
หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา
หมิวร้องลิเกได้ยังลูก คุณแม่ถาม
ยังเลยค่ะได้แบบคอกลอ
ฮะ
ได้แบบคอกลอ
ได้แบบคอคลอ
ขอสักยี่สิบบาท ถ้าได้สักพันห้าเดี๋ยวคอมันจะโล่งมันจะร้องได้ เสียงมันจะเริ่มมา
ถ้าได้ปลาวานแล้วคอหนูจะบานออกมา
อืม ถ้าใครส่งประวานหนูจะร้องได้
สา <laughs> น่ะเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วแหละ ดีขึ้น
เพราะว่าได้บริหารการพูดทุกวัน
พูดทุกวันพูดไม่หยุด
พูดไม่หยุด หมอบอกว่าลองหยุดพูดบ้างเพื่ออาจจะหาย
<laughs> จริงปะ
<laughs> เขาก็บอกว่าให้งดให้ลองลดปริมาณการพูด
ไม่ได้ปะ
ไม่เคยลดเลยเพิ่มมากกว่าเดิม
หาแล้ววะเนี่ย
ของเรา
วัดอ้าวกระเด็นไปแล้วอยู่ไหนวะ อ้าวโบเลย
อะไรอะ
พี่เปาแก หายไปแล้วอะทุกคน กระเด็นออกไปไหนแล้ว เสียดายวะ ทาแป้งก่อน ทาแป้ง รอ
รีดริงรีไรวันนี้ร้องเพลงอะไรบ้าง
วันนี้ร้องเพลงสยามเมืองยิ้มร้องเพลง อีสานทรานซิสเตอร์ร้องเพลงพ่อเนื้อทอง
อืม เพลงตำนานเนี่ยพอเนื้อทอง
พ่อเนื้อทองตามละเอียดเหรอตำนาน อ้าว
พ่อคุณพ่อแกล้งอะไรอ่ะ
พ่อชอบแกล้ง
คุณพ่อแกล้งหลานฉันทำไม
<laughs>
ใครแต่งได้ ทุกคนถ้าทุกคนเห็นคอมเมนต์ว่าแสนดีส่งมาเลยค่ะเดี๋ยวมิวจะไปจัดการเอง
อืมสวยนะสวยขอบคุณค่ะ พอฟิลเตอร์เนี่ยแหละ ฟิลเตอร์มันจึ้ง
ไม่จ้ะพอเราสวย
อ่าสวย
ฟิลเตอร์มันก็เลยส่งเรา
อ๋อ
ส่งเราให้สวยมากขึ้น
อื มน้ำพริกอร่อยมากขอบคุณค่ะได้รับน้ำพริกแล้วใช่ไหม น้องหมิวทำผมสวยไหมวันก่อนน้องหมิวทำผมทรง โบให้ทุกคน น่ารักมาก ไม่อยากสระผมเลย
ไม่อยาก ทำอีกเหมือนกัน
ไม่อยากทำ <laughs> วันนี้ก็เลยมาเร็วเพราะนึกว่าจะทำผมทรงนั้นอีก
ใช่สรุปแล้วเป็นไงล่ะ
<laughs> ทรงนี้ทรงนี้ทำเซียนแล้วอะทรงนี้ทำจนเซียน
ตรงนี้ทำเสียแล้ว
อะไรคะลูกเป็นไรพ่อแกล้งเหรอ พ่อแกล้งเหรอมาหาแม่เร็ว อุ้ยเสียงอะไร
เนี่ยเอาสติ๊กสติ๊กเกอร์เดินเอาแล้ว หนูว่าใจดี
ทำไม
แต่สติ๊กเกอร์มันติดที่เท้าพี่เอิร์ธแล้วพี่เอิร์ธก็แกะออกมาแล้วก็มาหยิบ
แสนดีอะ ตั้งแต่เช้าแหละอะไรติดเท้าไม่ได้เลย แล้วก็ดูเท้าอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้เลย
อะไรลูก
มันมีสเปรย์
มันมีสเปรย์เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะ
เข้าได้ไม่เป็นไรแล้ว
โอ
โอ้เข้ามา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 
อยากมาหา แสนดีอยากมาหา
ไม่ได้ฉีดแล้วเข้ามา
อืมน้ำหมิว
รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
น้ำหมิวฉีดใบก้อน
มันยังมีครีมอยู่หนูหน้าหน้า
โอ้มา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 เร็วมาเร็วมา
หน้าเหมือนลูกลิงน้อย
โอ้โถ
โอ้เห็น
อยากมา
ไม่มีน้ำตาสักหยดอ่ะทุกคนดูอ่ะซูมดูมีนะ
ลองปลอม <laughs> ลองอ้อนไม่งั้นแหละอ่ะให้ทาหน้านะอันนี้ทาหน้า ใช่ ทาให้พ่อ พ่อหน้าฉ่ำมาก <laughs> ทายังไงคะ ถูกต้อง
หนูไม่ใช่คุยลูก
พอดูในนี้นี่แสนดีตัวใหญ่นะเนี่ย
เป็นทำเป็ด
ดูในกล้องอะ
เปล่าเป็นทำเป็ด
เป็นที่ชุดปะ
ทำเป็ดทำไก่ เออ <laughs> รีดดิ่งเร ไร กล่อมพลึกไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกรุงที่คอควาย บอกความหมายบ้านนะเพลงนี้ไม่เอาดีกว่า เอาเพลง
อ๋อ
ก็แดดมันร้อนคนเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวันก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมันแต่กลัวหน้าหนาวก็หุ่นยนต์สาวไม่ชอบน้อยแอบก่อไฟพิง
เจ๊ขาขยับเอา
เรามาเต้นด้วยกันเต้นด้วยกันตึงตึงตึงอ้าวก็ไม่สับปะดนเต้นเองคนเอามือลูบไข่ไอดอลผมคนแรกเต้นแปลกๆใส่กันยังไง
แม่ใจเย็น
เฮ้ยลิ้นลิ้นพัน
เสร็จดีกว่า
ไอดอล
no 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 เออ
<laughs> ส่วนไอดอลคนไทยไม่ใช่ใครคือติ๊กชิโร่อโลรับได้เลย ใครของคิปเพน งงแหละ เพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่าแย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮ้ย <laughs> แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮ้ย
มีความสุขมาก
อะไรอะ แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮ้ย เอาพ่อร้องมั่งพ่อร้องมั่ง
เฮลเฮล
ไม่ได้เอ๊ะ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 
เฮลเฮ ล
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮลเฮล
จะเอามา
<laughs> ชอบมาก เดี๋ยวจะส่ง
ชอบไหมไทย
เนี่ยเหมือนพูดแย่จังเมื่อกี้ได้ยินปะ
ฮะ อ๋อเหรอแย่จังเหรอแย่จังเหรอ
ชอบไหมไทย
แย่จังแย่จัง
แย่จัง
ไม่เขาพูดแย่จัง
อ๋อเฮลเฮลไหม
แย่จังก่อนแย่จัง
โอ้ยอันนั้นเจ็บหัว เออสุด ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮลเฮล เออ อ่า อ้าวแม่แม่ขอทาแม่ทาในนี้อ้าว
อ๋อ ทำไมทำงี้ล่ะ
ไม่ถูกใจก็ปล่อยมือซะเลย แม่แม่ขอทาก่อนได้ไหมคะ แบ่งแบ่งกันนะ พ่อให้เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อ อ๋อโอเค
ปอปอ
อ่ะให้อันนี้แล้วกันนะ โอเคไหมคะ พ่อพ่อ พ่อพ่อ อ่ะทิ้งทุกอย่าง ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้หรอก
อืม หมดเลย
ไม่มีใครให้อะไรหรอก
เฮลเฮล ไหม ทองกองโต
<laughs> หม่ำอะไรอ่ะลูก
อะไรมัมอะไรไม่มีให้มัม ฮะ
ไม่ได
สันนี้จะมัมอะไร
้ ตอนนี้ทำได้แต่ห้ามทำหมดนะคะ
เนี่ยเหรอ เอาอันนี้ไป
ไม่เอาแล้วไม่ให้
เอาไม่ให้
อ้าว
เอานี้ไหม ไม่ให้โอเคไม่ให้ไม่เอานะ แล้วอันนี้เอาไหม เอาไหม เอาเปล่า อี เอาแล้วยิ้มหวานปิ๊งปิ๊งด้วยได้ไหม
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยได้ไหม วันนี้เจอแสนดีได้ที่วัดพระรามนะจ๊ะแสนดีไปดูคุณแม่ร้องเพลงค่ะวันนี้ <laughs> แสนดีไปดูคุณแม่ร้องเพลงใช่ไหม แล้วคุณแม่จะร้องเพลงแย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจเฮ้เฮ้ <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้ว <laughs> แสนดีชอบคน entertain อืม ทำไมคะ เอามือเรามาแตะที่หัวมาแตะที่ตัวเรามาแตะที่ตูดเอ้าหัวไหล่ตูดเอ้า แสนดีร้องมั่งสิแม่ร้องเยอะแล้วอะ อ่ะแสนดีร้องเพลงมั่ง อืม
อันนี้เอานิ้วอุดหูสิ
เอาเอาไม่อยากฟัง
ฮัลโหลอุดหูทำไม
อุดหูทำไมฮะ
อันนี้อุดหูอยู่แล้ว อันนี้อุดหูก็ไม่ได้ยินนะสิ
<laughs> สวัสดีนะคะพี่ๆนะคะ
เออเออจริงด้วย
ขอบคุณหัวใจนะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจที่กระนำกันเข้ามาอุดสองข้างเลย
ถ้าข้างนี้อุดนะอุดสองข้างนะ ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่านะอุดหูเหรอ
หืม สวัสดีพี่ๆนะคะ
เอามืออุดหูเหรอ
อ๋อ อ่ะแสนดีร้องเพลงบ้าง แสนดีร้องเพลงเร็ว
ลาลา
ขอบคุณค่ะพี่กระแต แสนดี แมวทำเสียงไงแมว อ๋อ ขอบคุณใจส้มจ้า
หมาล่ะหมา
หมาทำเสียงไง
มาทำเสียงไง
เอ้า แล้ว
วุ๊บวุ๊บ
อ๋อ มอมมอมอีก
มัมมัมอะไรลูก มัมมัมอะไรคะ
ไม่มีให้มอม
มันไม่มีอะไรกินแล้วลูก กินเก่งเหมือนพวกเราเลยว่ะ
<laughs> โตมาไปด้วยกัน
โตมาคือนั่งอยู่ร้านชาบู
อืมเมื่อเช้าเนี้ยบอกว่าให้เอาแว่นให้หน่อยเอาหยิบแว่นตาให้หน่อยสวัสดีหยิบแว่นตาได้ด้วย
ด้วยเหรอ
เออ เอาอะไรลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ทำผม
แสนดี
อยู่กับพ่อแล้วเป็นอะไรคะลูกพ่อพ่อเป็นในนี่นะเทวดาตัวน้อย
<laughs> ไม่เทวดาตัวน้อย
พ่อไม่ใช่ปีศาจ
ทาทาแก้มทาแก้ม
ทำไมแอร์เนี่ยมันเบาจังอะ
อืม
เออนั่นดิ
คิดอยู่
รีโมทแอร์อยู่ไหน
ร้อนใช่ไหม
ยืนทำจุกแลเปียกอะ
ยี่สิบสาม สิบเก้าอ่ะ อู้ เต็มจอ นี่เน่
พัดลมมันก็เบา
อ่ะเอาเข้าปาก
พัดลมแรงสุดแล้วนะ
โน
อืม
มันเข้าปากไม่ได้ค่ะมันกินไม่ได้
อ่ะทิ้งเลย
นั่น ไม่ได้แสนดี ไม่ทิ้งสิลูก
ถ้าแสนดีโตกว่านี้นะพ่อจะเริ่มตีแล้วนะ
เออ
พ่อจะเริ่มด้วย
อุ้ย น่ากลัวมาก
พ่อจะเริ่มตีแล้ว ใกล้แล้ว
ถ้าแสนดีพูดรู้เรื่องกว่านี้ แล้วแสนดียังทำอย่างนี้อยู่พ่อตีนะ
อืมพ่อเริ่มตีแล้วนะ พ่อเริ่มมีไม้เรียวแล้วนะ
เออแล้วแม่ก็จะร้องไห้
อย่านะ ไอ้พ่อใจร้าย
ส่วนมากจะเป็นแม่ป้าที่แบบว่า ตีอ่ะแล้วพ่อห้ามตีพ่อตีแม่
พ่อตี พี่เอ๋ยเขาเลี้ยงวิกเตอร์เขาดุนะ
ก็ดูดิวิกเตอร์อะ แค่พูดคำเดียวอะ แต่เดี๋ยวบอกว่าหนูไม่ใช่วิกเตอร์นะ หนูเป็นนางฟ้าตัวน้อยของพ่อ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะแกล้งร้องไห้ร้องไม่หยุด ได้ไหมแล้วแกล้งร้องไห้เลยเจนนี่ร้องไห้ดิ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยการนะการ นะการนี่วันนี้แสนดีเป็นตานีน้อย
เอ้ย
เอาแล้วไงยังไม่ทันโตเลยพ่อหนูยังไม่โตนะ เอ้ย
ไม่งอแงลูก
แสนดีค่ะหนูอยากได้อะไร
ไม่งอแงไม่งอแง
จะลงไหมจะลงเดินเองไหม
ไม่งอแง
นี่อยู่ตรงแม่ไหม
นี่ ลงเล่นแถวนี้อะลงเล่นนิ่ง
ใส่ถุงเท้าไอ้ลื่น
งั้นพ่อถอดถุงเท้าก่อนได้ไหม
ๆได
เดี๋ยวหนู้ลื่นไง